สีขยี้ข่าว
พิจิตรมีเรื่องพิเศษเด็กหกขวบน้องเอ็นดู นักระนาดฟันน้ำนมน่ารักน่าเอ็นดู ตีละนาดเตรงเตรงเพราะจังเลยนะต้องดู จะปิดตาหรือ featuring จัดมาได้หมดเอาลองดู
อ่ะตีเองอ่ะตีก็ได้
ลิเกก็เล่นได้จะร้องจะรำดนตรีไทย ยกนิ้วให้ความเก่งจนพ่อต้องยกคณะให้ เรียนดีดนตรีเด่นช่วยที่บ้านหารายได้
หนูมีความภูมิใจที่ได้สืบสานดนตรีไทยที่บ้านหนูเป็นดนตรีไทยครับ คณะหนูลิเกชื่อว่าเอ็นดูภักดีครับ ทุกวันนี้หนูได้มาตีระนาดเล่นลิเกหาเงินช่วยพ่อแม่ครับ
เด็กเอ็นที่แท้ true entertain คนดู มา แม่ยกหมอพวงมาลัย
สีขยี้ข่าว